โอ้ เฮ้ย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 ยังอีกยังอีกยังอีก ไปเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เฮ้ยต้นไม้ เฮ้ย ชิบหายละไอ้เหี้ยมุด อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
ระวังตัวใครก็ตัวมันนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราช่อง
FADSayong Channel ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่แจ่มจันทร์ รีสอร์ท
เออ
อยู่ที่แก่งกระจานนะครับผมวันนี้
ใช่เราจะมาล่อง
แก่งกันเขาเรียกว่าล่องแก่งล่องแก่ง
เออ เออนั่นแหละ
ใช่
แล้วเราก็ได้จองที่พักก็ถึงที่พักที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่เพิ่งถึงก็มารถสองคันเหมือนเดิมมีรถไอโน่กับรถผมแล้วก็มีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนวันนี้กับหายไปนานก็คือไอ้ตาร์ทมาด้วยวันนี้
ซึ่ง อ่ะก็คือมากันเยอะวันนี้
ใช่แล้วตอนนี้อยู่ห้องกันแล้ว
แล้วคอนเทนต์เราก็ไม่มีคือ vlog หนึ่งวันเที่ยวที่แก่งกระจานหนึ่งวันเรามาดูกันว่าจะมีอะไรน่าเที่ยวน่าเล่นบ้าง
ใช่ ใช่ใช่แล้วใครสนใจก็มาได้นะฮะบอกก่อนที่
ที่แจ่มจันทร์รีสอร์ท
นี่เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่า
เฮ้ยตามมาพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ดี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 
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างไป
ใช่วันนี้ วันนี้มาเยอะมาเยอะ
เออ
เออมาดูดูหน้ารีสอร์ทก่อนดีกว่านี่
มาถึงมาถึงปุ๊บหน้ารีสอร์ทมันจะเป็นเหมือนแบบ
นี่
ร้านกาแฟ
หน้ารีสอร์ท
อืม เห็นปะเป็นร้านกาแฟ
แล้วก็
สวยนะ
ก็คือจุดจุดที่ติดต่อพนักงานอะไร
อืม
อืม
ดูดิดูรีสอร์ทดิสวยปะสวยปะทุกคนโคตร modern อ่ะ
ดูดูวิวรีสอร์ทดิ
อุ้ย
เฮ้ย
สวยไม่เท่าสามคนนั้นหรอก
เฮ้ย
มองไม่เห็นเลย
เออพาไปเดินใกล้ๆ
อันนี้ก็คือห้องพักเรา สองห้องเฮ้ยสาวๆทำอะไรกันอะครับบังเอิญเจอมากเลยบังเอิญจริงๆบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญเจออะครับ บังเอิญ
เฮ้ยสาวๆทำอะไรกันครับ ทำอะไรครับเนี่ยเฮ้ยนั่งทำอะไรครับ
รอกล้อง
แล้วนี่มาตีมเดียวกันด้วย ว้าหมอรอคล้องเฮ้ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวอ่ะอย่าไม่สนใจอย่าไม่สนใจผู้หญิงสนใจผู้ชายดีกว่า
ก็คือโซนนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนห้องพักหมดเลยซ้ายขวาแต่เขาจะออกแบบแบบเหมือน modern อะเทาเทาดำอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีแบบปูนฉาบมีไม้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนแอคแล้วมีคนแอคแล้วนี่คือ
อ่ะนี่
ส่วนกลางส่วนกลาง
จุดเด่นจุดเด่นจุดเด่นหนึ่งจุดแล้วก็คือสระว่ายน้ำ
นี่ ตรงนี้จุดเด่นแหละ
ย้อนแสงไอ้เหี้ย
ก็คือสำหรับใครที่ได้ห้องพักตรงนี้ก็จะแบบเปิดมาก็จะเจอสระว่ายน้ำพอดี
เออ
ได้
อืมโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องพักเดี๋ยวเราลงไป
ใช่
มันจะเป็นติดแม่น้ำครับติดแม่น้ำใกล้
แม่น้ำเจ้าพระยาเหรอบ้าเออใช่อืมมาเอาเอาให้สุด
ซึ่งเราก็จะมาทำคอนเทนต์ซ่อนแอบที่นี่ด้วยเหมือนกัน
ใช่
รอดูรอดู อี พี สองนะ
ทุกรีสอร์ทที่ไปอ่ะ
ได้
จัดหมดอ่ะ นี่
นี่
อันอันเมื่อกี้แค่ย่อยๆยังมีอีกข้างล่างโอ้โหมุมแบบถ่ายรูปเยอะแยะไม่ต้องห่วงบอกเลย นี่ธรรมชาติเลยทุกคน
เฮ้ยวิวสวยจัดเลย
ดูมุมนี้มุมถ่ายรูปได้
เฮ้ยเรื่องวิวสวยจัดเลยโอ้โห
ว่าดูวิวโคตรสวย
เออ
เฮ้ยมุมนี้ก็ถ่ายรูปได้นะ
ไหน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  แชะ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 โอเคพอ
ดูที่
แชะอีกทีนึงไป
ไหนไหนไหน
เหมือนมุมนั่งเล่นอ่ะเนี่ย
โอ้ยถ้าตอนเย็นนะสวยเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาถ่ายให้ดูตรงนี้นะตอนนี้ร้อนร้อนเออเดี๋ยวค่อยมาตอนเย็นดีกว่า
ใช่ร้อนมาก โอ้
ดูดูมีตรงนี้โคตรสวยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหของจริงว่ะคือผมว่ามันธรรมชาติอ่ะเราเที่ยวทะเลมา
อืมเชี่ยตาไม่สู้แสงเลย
ฮะ
แสงมันโคตรแทงตา
ธรรมชาติจริงอ่ะดูดิดูดิของจริงจัดอ่ะอ่าเด่นๆเลยหลักๆเลยเราจะมาล่องแก่งกันเอาจริงไหมผมเกิดมาผมยังไม่เคยล่องแก่งข้างล่างก็จะเป็นไอ้นี่ละเขาเรียกอะไรแม่น้ำเหรอ
อืม
ก็คือถ้าใครอยากจะมาล่องแก่งผมแนะนำเลยที่นี่แจ่มจันทร์
ทาน
เออผมแนะนำที่นี่เลย
เหมือนคล้ายๆทานทานน้ำไหล
เออดูแล้วน้ำไหลตลอดเลยนะ
คือเราถึงไอ้นี่ละท่าน้ำละ
ไม่ต้องกลัวจม
ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบร้านอาหาร
โอ้ย ไม่ต้องกลัวจมเพราะ
ทำไมมีถังให้
อันนี้ครับเอาลงน้ำได้อ๋อ
อ๋อ
เขาให้เกาะถังเฮ้ยแฮ่เขาให้มีชูชีพให้
ไม่ใช่
อืม
เออเดี๋ยวราคาเรือค่อยไปพูดกันอีกที
ไม่ไม่ไม่ต้องงงนะครับไม่ไม่มีคนเพราะว่าผมจ้างแบบว่าห้ามให้ใครเข้าเพราะผมจะถ่ายคลิปอย่างเดียว
ใช่ใช่
อืม
วันนี้ผมแบบเหมา
เหมาเหมา
เหมา ดูไม่มีคน
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเกิน
เหมามา
ทุกคนสไลเดอร์
สไลด์อะไรนะสไลด์
สไลสไลเดอร์
อ๋อ
สไลเดอร์
เห็นกลมๆปะ
เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวพ่อผมเอาเฮลิคอปเตอร์มาจอด
โอ้โหจอดให้ด้วยเหรอวะ
แม่งมันเป็นร้านร้านจอดเฮลิคอปเตอร์
เสียวอ่ะ โคตรเสียวอ่ะ
ดูดิ เฮ้ยแม่งหมุนได้ด้วยว่ะ
นั่งจิบเบียร์ชิวๆก็คือตอนเนี้ยเสียงน้ำดังพูดดังๆหน่อยตอนนี้เราเพิ่งถึงก็คือเราเอาของขึ้นที่พักก่อนแล้วถึงเวลาประมาณสักบ่ายๆแม่งมาเล่น
เรานัดไว้แล้วว่าล่องล่องแก่นเอ้ยล่องล่องแก่งคือผมจะไป
เออ
ล่องอะไรนะ
สาม
ล่องแก่ง
ล่องแก่ง ล่อง
แก่งแก่งหรือแก่น
แก่งแก่ง
ล่องแก่นหรือแก่นวะ
แก่งแก่งเขาเรียกแก่ง
เออล่องแก่ง
เดี๋ยวจะมาเล่นเลยตั้งแต่บ่ายสองไงตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็ชมวิวไปก่อนเพราะผมมาถึงตอนเที่ยงไง
เรามาถึงตั้งแต่
เจ็ดโมงอ่ะเจอน้องๆถามว่าแล้วพี่โน่ไปไหนล่ะ
ไปไปดูไปดู
หลับอยู่ในห้องไปดูวิวไปดูโน่หลับอยู่ในห้องละ
เดี๋ยวเราแพนวิวหน่อย
วิววิวถ่ายรูปคือแบบอลังการงานสร้างดูข้างหลังอันนี้ก็นอนถ่ายรูปชิวๆได้ใครสนใจนะครับก็มาได้นะติดต่อได้ที่นี่เลย
เบอร์พี่อะ
เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหเองนี่ไวในหัวเนี่ยเฮ้ยมาติดต่อได้ที่แจ่มจันทร์
เอาเหรอ
รีสอร์ท
แจ่มจันทร์รีสอร์ท
แจ่มจันทร์ครับแจ่มจันทร์
เพชรบุรีนะครับ
เพชรบุรีเพชรบุรี โอ้ผมไม่เคยมานะมันมันมันบรรยากาศมันดีมากเลย
ถือว่าประทับใจ
เย็นสบายไม่ร้อน ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนเดี๋ยวไปดูโน่ดีกว่าไอโน่หลับไปดูโน่ไป
ไอ้โบ๊ทไหนไหนโน่ โน่
เพลงแม่งได้เหรอเออน้องๆครับ น้องๆครับก็ไม่ต้องสงสัยว่าพี่โนไปไหนนะครับอืม
หลับ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายเซเลบกูอย่าถ่ายเซเลบ ปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวไปดูไปดูห้องสาวๆ
สวัสดีจ้าเฮ้ยมีไฟสีนี้ด้วยเหรอเปิดไงอ่ะ
ใต้เตียงก็มีนะใต้เตียงก็มีนะ
มันเปิดอยู่แล้วจ้า
อุ้ยห้องนี้หอมว่ะทำไมหอมอ่ะ
ก็ห้องผู้หญิงอะไปฉีดน้ำหอมเองไง
โอ้ยไปฉีดห้องนู้นมั้งนี่แม่งเหงื่อเหม็นหึ่งเลยห้องนู้นอ่ะขอดู
ห้องน้ำกว้างมาก
อุ้ยโป๊ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ห้องน้ำใหญ่แท้ว่ะ โอ้ห้องน้ำก็หอม โอ้วิวธรรมชาติห้องน้ำนะ
ทำอะไรกันต่อ
รอไงรอล่องล่องแก่งล่องแก่ง
ยังไม่ได้ confirm เขาเวลาเลย
ล่องแก่งเฮ้ยล่อง
เราไม่ได้เตรียมเรือมา
สามโมงไงช่วงนี้ไปถ่ายรูปกันนะโอเคเจอกันตอนล่องแก่นเลยฮะ
ล่องแก่นอะไรล่ะ
ล่องแก่ง
ล่องแก่ง
ไอ้โน่ไปคนนี้
โอ้ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเล่นน้ำ
เปลี่ยนชุดเล่นน้ำเลยเพราะว่าเพราะก็เหลือประมาณชั่วโมงนึงอ่ะเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวไป
เปลี่ยนชุดแต่ยังไม่เล่นไปสั่งของกินก่อนแล้วค่อยเล่น
เออหิว
อืม
เจอกันที่ท่าน้ำทุกคนโอเค
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อย
ไปกัน นี่ครับทุกคน
แล้วก็ผมครับ ผมฟื้นแล้วครับทุกคน
ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว
เราไปกี่ชั่วโมงเนี่ยสามชั่วโมงได้แล้วพี่
มึงดูชุดไอ้ตัดมึงดูชุดไอ้ตัด ชุดแม่งน่ารักชิบหาย
นี่ตาสีมันก็ได้ปะ
คนเหนือเขามาโทนดำไอ้ตัดนี่นี่ นี่
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ดูชุดพวกผมดิครับแล้วดูชุดไอ้ตัด
เออ ดูดูครับผม
เออ
เนี่ยถึงแล้ว ไม่อยากเปียกอ่ะครับ ไอ้ไหนไอ้โน่โน่กับไอ้ตาลองกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาเล่นเรากินแล้ว ไอ้ไหน ขึ้นก่อนเออขึ้นคนแรกเลย
นู่นนะ
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะ เราจะดูกันว่ามันน่าหวาดกลัวแค่ไหนก็ไม่สูงเท่าไหร่ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วจ้า โอ้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยทุกคนไปแล้ว โอ้เมื่อไหร่ถึงวะ โอ้โหเกินไป น้ำโคตรเย็นเลย ไอ้เบิร์ดลงมาเอาวะ มาแล้วไอ้เบิร์ดมาแล้ว โอ้ น้ำโคตรเย็นอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำแรงไหมครับ แรงครับ เดินนี่เดินอยู่ เดินไม่ไป กูเดินไม่ไป ไม่ไปนิดเดียว
ฮัลโหลทุกคน เราเป็นแม่ทัพค่ะ ไป ไป ไปค่ะ
ไป
ไป
เอาจริงมันไม่ต้องถ่ายก็ได้นะมันไหลไปเอง
นี่เราไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ เอาเท้าราน้ำเล่น หรือเปล่า
มันต้องมีจังหวะไหมครับแบบแบบไหวแบบ
เราดูให้
น้ำลึกไหมครับตรงนี้
นิด
ลึกนิดนึง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนไปไหนไป
เฮ้ยหนึ่งสอง
ดูเขา
ไป
เห็นอะไรบ้าง เย็ดอุ้ยแล้วจะไปทางไหนอะ
อะไรอยู่เฉยๆนะ
พี่นา พูดว่าเหมือนตลกเลยว่ะ
ทุกคนดูดิ
เฮ้ยเขาดีป่ะพี่เขาพาดีป่ะ
ทุกคนดูทางดูทาง
เขาบอกให้อยู่เฉย
อยู่เฉยๆนะคะดู
พี่วิวละมุดด้วยนะเดี๋ยวล่วงไปกับเชือก
โอ้โห
อ่ะมุดฮะ
เย็ดเฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ จริงว่ะ
ดูที่พักที่นี่ค่ะดูสีสันค่ะดูสีสันค่ะ
มีไอ้หน้าลิงด้วย
ไอ้เต้าหน้าลิง
ซ้ายนะครับซ้ายซ้ายไม่พายเข้าป่าแน่นอนครับพี่น้อง พี่น้องซ้ายพายหน่อย
อยากเข้าร่ม
ไป
อยากเข้าร่มอะค่ะมันร้อน
สายไม่พายเข้าป่านะครับพี่น้อง
นะครับไปทางนี้ไปทางนี้
บอกน้องพลอยใช่ไหมครับ
ไหน
เนี่ยน้องพลอยชื่อน้องพลอย
น้องพลอย น้องพลาย
เอาสายไม่พายอ่ะ
สายไม่พายก็เข้าป่าสิครับเอารอที่อะไรล่ะไปดิ
พอแล้ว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 
มีช่วงให้ลงโอเคเยี่ยม
บ๊ายบายเพื่อน
อันนี้
ซ้ายขวาหยุดพาย
ซ้ายขวาหยุดพาย
โดดลงไป
อย่าทำอย่างนั้น ผิดชาติชาติชาติหน่อยแม่คุณ
ฮะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเยอะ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  โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไม่วิวจะตกเอาดิ
โอ้เฮ้ยยังอีกยังอีกยังอีกด้วย ด้วย โอ้
ต้องไม่ได้ทุกตัว
ไป
พี่น้องผมยอมฟังกัน
ไป
มัน
อันนี้อันนี้ถึงครึ่งทางแล้วเนี่ย โอ้ยชิวๆ
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ
เออ
ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อย่าบอกกับเธอช่วยพายหน่อยสิ
เฮ้เฮ้เฮ้ลืมพายเฮ้
ไป
ไป
พายทั้งหมดแรงแล้วต้องมาร้องเพลง
ได้ยินไหม
ไป
ได้ยิน
ไป ไป เดี๋ยวช่วย ขวาซ้ายพายหน่อยซ้าย
คนเลยพี่อยากโดนเลยค่ะโดนเลยค่ะ
ขอดูหน่อย
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าให้เขา คุยกันคุยกันได้พี่คุยกัน มาเปียกน้ำ
พายดิพายดิไหนโอ้ โอ้ยต้นไม้
สายพายสายพายเร็ว
มาเร็ว
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เอออย่างนี้ค่อยมันหน่อย
เอออย่างนี้ค่อยลุ้นหน่อย
น้องใจเย็นน้องอย่าคิดสั้นไม่เอา
อย่าคิดสั้น
อ๋อ
แม่ยิงกระโดดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้เหรอ
ข้างหน้าที่เห็นนะครับนั่นคือศาลแม่กวนอิมต้นไหว้ดอกหมากนะครับ
โอ้ยสายพายหน่อย
พายหน่อยกำแพงข้างหน้าไม่พ้นแล้ว ออกแรง จะดีมากเอาตัวพายตัวมัน
บัส
เดียว
อยู่ข้างหน้าจะชนแล้ว
อาจะ
เฮ้ยชนแล้วไอ้ไรพายไอ้ไร
เฮ้ย
เอาเอาเอาลุ้นดิลุ้นดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ตอนนี้อาจช่วยได้แต่คุมนาช่วยไม่ได้แน่
โอ้โห
นั่นคือดงนกออกนะฮะ
นั่นนั่นคือคุ้มนะไหนดงนกเข้า
ดงนกอ่อน
ดงนกออก
เฮ้ยพายหน่อยพายหน่อยพายหน่อย
พายละ อันนี้ช่วยไม่ได้เลยนะ
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
เอาระวังระวังตัวใครก็ตัวมันนะฮะ
เฮ้ย
วิทย์เลยกู
ทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ได้อ่านวิดีโอไว้หรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเขาอะเอ้ยมามามา
นึกออกยังว่าต้องพาย
เฮ้ยพายเองก็ได้ไม่เป็นไร ไอ้โบ๊ทเขาบอกให้จ้วงลึกๆไอ้โบ๊ทเขาไม่ได้พายด้วยไอ้โบ๊ท
พายก็ไหวเว้ยถ้าพายก็หมุนเลย
มาดิมา
ไป
เฮ้ย
ไปพ้นเล่าเพื่อนเฮ้ยไม่พ้นเพื่อนไม่พ้น เร็ว ไหนกู เฮ้ยเขาพายแล้ว
อ๋อทำไมหมุนนี่แก้ว
เฮ้ยทำไมฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว
โอ้ยพี่บิวจะล่วงไปเนี่ย
โอ้ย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 
เก่งอยู่ <laughs> ชอบชอบ
โหสนุกมากเลยวันนี้พายเรือ
แล้วความหวังหมู่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนหน้าด้วย
โอ
กูเตรี้ยมครั้งแล้วอ่ะ
เอาเอา เหมือนจังเลย
เรือไม่ดีนะลำเนี้ย หมุนดีจริง
ลงเรือไปในหัวหมุนติ้วเลย
ลงได้ไหม
ลงดิลงดิโบ๊ทลงดิลงเลยข้างหน้าเขาว่ายกันอยู่เห็นปะ
ลงได้ไหมครับ
ไปได้เลยบอสบอส
ไอ้บอส
ไอ้เหี้ยกูกูเอากลับฝั่ง
มามาไอ้ไหนมาไอ้ไหนโอ้โหมึงตุ๊ดปะเนี่ย
มาใกล้ๆหน่อยเด้
ผู้ชายทั้งห้าทิ้งหมดแล้ว เหลือแค่สามคนนะครับ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ อะไรน่ะมีตัวอะไรว่ายหนักตามมาน่ะ ทำไมเราเหลือกันแค่เนี้ย
ไม่รู้ คนอพยพหมดแล้ว
เอ้าเรามากันกี่คนก่อน
มาแปด
มาแปด
มาแปดที่เหลือ
เหลือแค่นี้
ที่เหลือแปลงร่างตกน้ำหมดแล้ว
เป็นตัวตัว <laughs> เป็นตัวตัว ตัวทำเงินทำทอง อยู่ข้างหลังสองสองตัวอยู่ข้างหน้าสามตัว
ไม่ต้องรีบว่ายนะไม่ต้องรีบว่าย
โน รีบๆใครมาใกล้เรือเราจะตีนะคะทุกคนเราจะตีนะคะไปไปขึ้นยังไงขึ้นเลย ขึ้นได้ขึ้นเลย
อย่าลืมนะตอนลงง่าย
ว้าว ขึ้นมาซุปเปอร์ฮีโร่เลยแล้วล่ะตัวอะไรเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้โนใส่แพมเพิร์สนะคะ สบายปะ
นี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันอีก
ระวังหัวจมนะ
มันลอยตรงกลางไหม
ตอนนี้เราเจอพายุฝนค่ะ
สบายไหมสบายไหม
ตกหนักเลยนะเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
คะตอนนี้ทำอะไรกันคะเนี่ยทำไมยาวขนาดนั้น
เอาต่อเรือต่อเรือ
ทำอะไรกัน
พบกับภัยครับ
กระตุกกระตุกบายบ โดนทิ้งอะค่ะโดนทิ้ง
ตอนนี้พวกผมก็หลังจากไปอะไรนะล่องแก่นมา
ผจญภัยมา
ผจญภัยโอ้ดูเดือดฝนก็ตกโอ้แต่คิวก็กินขาโอ้
แล่นเรือแล่นเรือ ชนหินด้วย
โอ้
ขาก็เจ็บ
เมื่อยหมดอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้อ๋ออาบน้ำเสร็จก็มืดแล้ว
อืม
คลิปนี้ก็น่าจะจบกันแค่นี้นะฮะนี่นี่ไปมามาแล้วเป็นไงมึงเมื่อยไหม
สบายมาก
โอ้โหชิวๆว่างั้นเถอะที่ข้างผมมึงแบ๊วมากเลย
ชิว
เห็นป่ะ
สำหรับครับนู
ก็เห็นกูไหมวะ
เห็นเห็นเห็นหมด
ครับ
สำหรับคลิปนั้นเฮ้ยคลิปนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคลิปนี้เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ถูกแล้ว
แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวก็มาได้ครับที่แจ่มจันทร์ รีสอร์ทนะครับนี่ครับขึ้นข้อมูลไว้เลย
ที่แก่งกระจานนั่นเอง
สุดยอดมันมากฝนก็ตกดูเดือดดีกัน
ถึงฝนจะตก
ผมคิดไว้แล้ว
ถึงฟ้าจะร้อง
ว่า ตื่นมาพรุ่งนี้ก็ผมก็น่าจะอาบน้ำกลับเลยก็ก็เลยจะปิดคลิปเลยแล้วกัน
ใช่
คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์
กด
subscribe
แล้วก็กดใบมะอะไรกดมะกรูด
แล้วกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ ไอ จี พวกเราด้วยครับทุกคน
ขึ้นไปเลยดึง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 
ดึงๆ
โอเค
โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน
ตามมาเที่ยวกันได้ครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าไปไหนบ๊าย
ใช่
ไปกัน
บาย